ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผม ดี ซี พี Channel สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กันในตัวเกม Cloud Song สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ว่าจะมาเปิด
Be wary of the shadow behind you.
อ่า แพ็คกาชานะครับห้าสิบแพ็คเพราะว่าตอนนี้ผมก็เก็บได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าห้าสิบแพ็คของผมนี้มันจะเกลือหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลามากครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อ่าเราก็จะมาเปิดอ่ากาชานะครับห้าสิบแพ็คตอนนี้ก็เก็บสะสมครบเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ drop อยู่พอสมควรในระยะหนึ่ง <laughs> ก็หมดไปเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มทีเดียวเลยห้าสิบมาดูกันว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะ มันต้องมีตัวดีๆบ้างแหละนะผมว่าเนาะ แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไหม กดไปเลยดีกว่าเนาะห้าสิบ ไปทีละสิบแพ็คแรกครับผม ปาดปาด ม่วงมา ม่วงมาอีก มันมีแวว <laughs> ขอทองหน่อยจ้า อืม ไทเกอร์แมน ทอง อือหือมันต้องมี มันดีหรือเปล่า ธาตุน้ำเหรอ เอาไว้ก่อน เป็นสีทองอย่างน้อยก็ดีครับ สิบครั้งแรก ม่วงสามแล้วก็ทองหนึ่ง ไป ฮึบ ม่วงแรก ม่วงที่สอง โอ้โห ได้สองม่วง <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งชวนนี่ โอ้โห จาน ครั้งที่สาม ไป ฮึบ อือหือ อือหือ ม่วงสอง อย่าบอกว่าม่วงสอง <laughs> อีกครั้งหนึ่งนะ ม่วงสาม ทองมา นี่แหละ อ๋อ เป็นตัวซ้ำว่ะ ตัวซ้ำก็ได้เก็บไว้ อัพดาว เดี๋ยวขอทำใจแป๊บหนึ่ง มันมีแดงไหม มันต้องมีตัวแดงนะ ไป ฮึบ ม่วงหนึ่งมา ม่วงสองมา ม่วงสามมา ต้องมีสี่ อืม ทองอีกแล้วว่ะเอ้ย ตัวนี้ไม่ซ้ำ ฟอร์ไทเกอร์ เอาอยู่ ทำลายโล่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกรบแน่นอน ครั้งสุดท้ายแล้ววะ ครั้งสุดท้ายไป ฟึบ แตะเบาๆ ตัวที่สอง โอ้โห <laughs> เรียบร้อย เฮ้ย มีรางวัล มีรางวัล เอารับยังไง ให้เลือกรับเหรอ อ๋อ ให้เลือกรับ เอาไหมขนนก มัน drop เยอะไปว่ะขนนกผมว่า เดี๋ยวเอาไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก่อน สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง ไปก่อน เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราได้อะไรมา ก็มีหนึ่ง ตัวนี้เป็นธาตุไฟป่ะ ธาตุไฟ บี พี สามพันสอง สี่พันแปด โอ้ย ตัวนี้สองพันหกเองว่ะ นี่ฟอร์ไทเกอร์สามพัน สองพันเจ็ด สองพันหก เราแทนที่เลยกัน ตัวนี้มันแทนได้ไหม อ๋อ มันต้องคนละธาตุ เอาออกได้ไหม <laughs> พันเอ็ดสี่สิบห้า อ๋อ เราเอาไปใส่ตรงนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ อืม เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์เคส แล้วเราค่อยเอาออกลบ อัพดาวพวกนี้ไปก่อน เฮ้ย ได้อยู่ อืม ถือว่าไม่เกลือ อัพได้อีกนะเนี่ย โอ้ เสียดายว่ะ มันก็ไม่ได้ช้าอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นธาตุน้ำ อัดไปเลยกัน หกดาว หกดาว สองตัว ก็เป็นเจ็ดดาวตัวหนึ่งว่ะ เอาว่ะ เดี๋ยวเราค่อยอัพ ผมก็ไม่ อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าตัว ตัวไหนมันดีกว่านะ ออกรบผมก็ เออ ผมได้มาตัวนี้เป็น เอ่อ ไดมอนด์ดราก้อนมาตัวแรก แล้วก็เป็นตัวนี้จาก อ่า แพ็คที่ผมเติมไป ยี่สิบเก้า บาท ก็ถ้าใคร เอ่อ นี่ผมก็เท่า เท่า เท่าที่มีก็มีตัวนี้ แต่ผมสนใจตัวนี้มากเลยเป็นธาตุลม ใครรู้ว่าตัวไหนดีก็ ก็แนะนำ แนะนำหน่อยนะครับ <laughs> เพราะนี่ นี่ไม่รู้เลยว่ะ แนะนำหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนดีกว่านะ แล้วก็อัพ แล้วก็ โอ้ เปิดใช้ บี พี ใหม่ อืม ตัวนี้ไม่ ไม่ได้ซ้ำเนี่ย เรายังไม่เคยได้ เดี๋ยวตัวนี้ก็อัพดาวขึ้น ปั๊บ เฮ้ย แสนสี่แล้วว่า ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่ หมดแล้ว แสนสาม หลับไปก่อน ก็สรุปเราก็ ก็ ก็ถือว่าไม่เกลือมากนะ เราก็ได้เพิ่มมาอยู่ ก็ดัน บี พี เข้าไป พอสมควร ตอนนี้ก็แสนสามแล้ว ก็รอ รอ รอ ใจเย็น <laughs> ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาแค่นี้แล้วกัน สำหรับกาชา ห้าสิบ แพ็คเราก็ถือว่าไม่เกลือมากนะ เดี๋ยวก็ขอเวลาไปเก็บนะครับ สำหรับการเปิดกาชาครั้งต่อไปของเราก็จะเป็นกาชาร้อยแพ็คนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอใจเย็น เร็วๆนี้นะครับ ถ้าเก็บครบร้อยแพ็คเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวก็อัดคลิปมาแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้เนาะ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย